เพิ่งออกมาจากการอบรมสนามภาค มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดีอย่างนี้นี่เองก็ ขอชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมา อบรมกันที่วัดหลวงพ่อสดนะครับ
การอบรมบาลีก่อนสอบ ช่วยทำให้ผมทำข้อสอบได้มากเลยครับ
ผมสามเณรแบงค์ผมภูมิใจมากที่ได้เรียนภาษาบาลีครับ
ถ้าว่าพระภิกษุบวชมาแล้วไม่ศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรมแล้วจะบวชมาเพื่ออะไร
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับทุกทีก็ไม่ค่อยได้ออกมาพูดเท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนของที่ได้มาอบรม ที่แห่งนี้นะครับก็ตื่นเต้นดีใจ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการอบรมบาลี ของคณะสงฆ์ภาคสิบห้า ที่วัดหลวงพ่อสดแห่งนี้นะครับในส่วนของถึงผมจะมาช้านะครับแต่ผมก็ไม่ได้กางเต็นท์แต่ก็อยู่บนตึกนะครับชั้นสอง นะครับ ก็ดีใจมากนะครับในส่วนของวันแรกสองวันแอร์เปิดได้ครับ นะครับแต่ ภาคหลังๆมาไม่รู้ว่าแอร์เป็นอะไรครับเปิดไม่ได้ ต้องเปิดพัดลม ยุงกัดกระนาวเลยครับ
ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่ท่านคณะพระอาจารย์ แล้วก็ขอถวายความเคารพต่อหลวงพี่ และสามเณรทุกรูปนะครับ กับผมสามเณรจิรพงษ์ดวงเต็มก็ได้มาที่นี่เป็นปีที่สอง คณะท่านพระอาจารย์ก็ให้ความรู้ แนะนำในจุดที่เราไม่รู้ก็ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ ก็ได้มาเป็นที่ปีที่สองครับ ไม่รู้ว่าติดใจอะไรเหมือนกันนะครับ
อาตมาก็พูดไม่ค่อยเก่งนัก แต่อาตมาก็มีความภูมิใจมากที่ได้บวชและได้เรียนในร่มเงาของพระพุทธศาสนา
คุณโยมเห็นพระภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาตั้งใจศึกษา ภาษาบาลีหรือศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติคุณโยมจะชื่นใจไหม
ในความรู้สึกความที่เป็นครูบาอาจารย์ ก็ปลาบปลื้มยินดีกับนักเรียนที่ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาพระบาลี ซึ่งทรงเป็นภาษาทรงไว้ซึ่งพระพุทธพจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
อาตมาพระศรีวิสุทธิวงศ์ เลขานุการเจ้าคณะภาคสิบห้าในฐานะเลขานุการการอบรมบาลีก่อนสอบ คณะสงฆ์ภาคสิบห้าปีที่สิบสามครั้งนี้ รู้สึกภูมิอกภูมิใจในการงานคณะสงฆ์ที่ได้จัดอบรมพระบาลีให้กับนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ผลสัมฤทธิ์นี้จะส่งผลถึงการสอบได้ของนักเรียน ในประโยคบาลีสนามหลวงต่อไปขออนุโมทนาสาธุญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ให้การอุปถัมภ์ให้การศึกษาครั้งนี้เป็นไปด้วยดี ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่บรรดาญาติโยมขอเจริญพร